กัดเหรอ นั่นไง ใหญ่กว่าเดิมอีก
โดน โดนอีกแล้ว โดน
ก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผม ตอนนี้ผมออกมาก็แดดแบบแดดเปรี้ยงๆนะดูครับ นู่น ฟ้าใสปิ้ง ตอนนี้เที่ยงนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเวลาแป๊บหนึ่ง มองเห็นว่าไม่รู้ นี่ครับ ไม่รู้เห็นป่ะในกล้องอะ 11:53 น.นะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาตีใหม่เนี่ยดูครับ ครับเขาลอกไว้ใหม่นะครับผมก็คือผมเคยเข้ามาแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันขุ่นนะ ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ปลานะมีนะครับแต่ว่าผมสันนิษฐานได้เลยว่ามันต้องโดนไฟแน่นอนครับเพราะว่าหมายมันอยู่ แบบตามนาตามอะไรเขาเงี้ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนไง ก็น่าจะมีโดนไฟจิ้มบ้างอะไรบ้างครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองหาตัวที่มันมีนะ เอาเท่าที่ได้ครับผมโอเคลุยเลยครับผม ก็เดี๋ยวเหยื่อนะครับใช้ ก็ส่วนเหยื่อนะครับผม เดี๋ยวใช้เป็นแรปเตอร์ก่อนครับผมกับเม่นยางแค่สองอย่างนะครับที่เป็นกบยางนะ แรปเตอร์กับเม่นยางเป็นเหยื่อของน้าบอลนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลุยกันเลย ว่าจะมีสักกี่แต้มกับหมายแบบนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปลุยเลยครับผม
หยอดหน่อยครับ เดี๋ยวลองมาดู หมายคลองที่เขาลอกไว้ใหม่นะครับ ผมเคยเข้ามาแล้วแต่มันตีไม่ได้น้ำขุ่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองดูครับอยู่ข้างหลังผมนี้ ที่เขาลอกใหม่อะ มีปลาเหลือไหม หมายแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับถ้า หมายแบบไม่ได้อยู่ติดถนนเลยน่าจะโดนไฟบ้างครับผม ก็เอาที่เหลือแล้วกันนะ มีเหลือบ้างว่าไม่รู้ ไม่มี เงียบกริบ กัดเหรอ กัดเหรอ โอ้ย ตีอยู่โล่งๆไม่กัดนะครับที่แรกยืนตีอยู่ตรงนู้นนะมันไม่กัดนะ ก็หันไปตีตรงที่เขาลอกใหม่นะ ก็ไม่กัดนะครับ ก็เลยอ้อมมาตีตรงนี้นะครับผมแล้วก็พยายามที่จะเบี่ยงสายให้มันเข้ากับ เข้าชิดริมนี่นะครับ เพราะว่ามันมีพวกท่อพวกอะไรท่อปูนนะท่อใหญ่เขาตั้งไว้ตรงนั้นนะ มันก็น่าจะแอบอยู่ตรงนั้นนะครับผมวิ่งออกมาซัดเต็มๆเลย นี่ครับไซส์ก็เก็บได้นะครับผมไซส์ทำปลาเค็มนะ กัดแรปเตอร์สีทองนะครับผมสีทองตรงนี้สีหลังส้มตาเหลือง ตาแดงแล้วก็ เบ้าตามเหลืองอะ <laughs> ตัวเล็กๆใบเคาะครับผมวัดปลาติดง่ายๆเลยครับเนี่ยเบ็ดมันจะสะบัดออกจาก body นะครับ เหยื่อนะบอลเคครับผมตัวแรกนะครับเดี๋ยวตีต่อ เดี๋ยวลองมาตีต่อนะครับ ลองที่เผื่อมีซ้ำอีก นั่นไง นั่นไง ใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้ยเต็มปากเลยครับ โอ้โห เพิ่งเก็บไปตัวเมื่อกี้ไปนะครับแล้วก็มาตีไม้เดียวเอง ไม้หนึ่งนะครับผม ใหญ่กว่าเดิมนะครับตัวนี้ นี่ครับถ้าผมไม่เดินมาตีตรงนี้นะ จะไม่ได้ปลาเลยครับทีแรกผมก็จะไม่เดินมาตีนะครับผมตรงเนี้ย ก็จะหยอดแค่ตรงนู้นแหละแล้วก็ กะตีตรงนี้แล้วก็ตรงขวามือที่เขาลอกแล้วก็จะไปแล้วครับ ดีนะตัดสินใจเดินมาตีตรงนี้นะครับผมแสดงว่าปลามันแอบอยู่ตามเนี้ยเนี่ย ซ้ายมือนี่นะครับผม ตัวที่สองมาอย่างเร็วเลยครับนี่ ไซส์ดีกว่าเดิมนะครับผมประมาณ3 ขีดตัวเนี้ย กัดแรปเตอร์สีทองนะครับผม อีกหนึ่งตัวกับช่องนี้นะครับโอ้โห เด็ดเลย โอ <laughs> เคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อดีกว่านะครับ ไป ฝากเหยื่อด้วยครับกบยางแรปเตอร์เต็มปากเต็มคำเลยสีทองนี่
ครับผมก็มาถึงตรงนี้นะครับผมตีใส่ไปไม้เดียวนะครับผมปลากัดเลยครับงัดขึ้นมานะครับผม ก็เอามือไปปิดเสียงกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับคือ วิดีโอก็เลยไม่มีเสียงเลยนะครับผมก็งัดขึ้นมาครับนี่ไซส์ <laughs> ปลา ไซส์เล็กมากครับผมก็ มันมีผักตรงนี้เยอะครับผม ส่วนมากนะครับปลามันก็จะมาอออยู่บริเวณนี้นะครับ ที่เป็นผักเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่าที่ผมตีล่วงหน้ามาคือมันไม่มีตัวกัดเลยครับน้ำมันตื้นมาก ดูแล้วดูไซส์ครับ ผอมด้วย อย่างผอมอะ <laughs> กัดเม่นนะครับผมเม่นยางแคะสีดำครับเดี๋ยวปล่อยไปครับผมตัวนี้ไม่เอานะครับ ก็เนี่ยเม่นยางแคะสีดำ จัดมาให้หนึ่งแต้มนะครับผมเสียดายครับผอมครับ มาตีกันต่อครับผม ไม้นี้ผมก็ตีไปแค่ไม้เดียวจริงๆครับผม ปล่อยตัวเมื่อกี้ไปแล้วก็ตีไปอีกแค่ไม้เดียวครับซัดตูมเลย งัดขึ้นมาครับผมกระเด็นนะครับ กระเด็นมาถึงนี่เลยครับผม นะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับแบบเร็วๆเลย ตีปุ๊บกัดปั๊บเลยครับผม นี่ครับ ปลาช่อนคลองลอกใหม่นะครับผม หมายสวยครับ นี่ครับ ไซส์ก็ ไม่ใหญ่ครับผมไซส์ก็ไซส์ปลาเค็มนะไซส์แว้นๆนะครับผมนี่ประมาณ2 ขีด กัดเม่นสีดำครับผม ตีไปไม้เดียวเองตัวละไม้อะตรงนี้ครับผม <laughs> โอเคนะครับ ซัดเม่นกันไปนะติดมา1ตะขอนะครับผม ไปเดี๋ยวตีต่อครับ
ผมก็ยังไม่รู้ตัวนะครับผมว่าผมปิดเสียงวิดีโอไว้นะครับเสียดายมากครับผมขาดอรรถรสในการ ชมคลิปตกปลาเลย <laughs> แต่ก็มานั่งพากย์เอาครับผมก็เอาแค่พอเข้าใจนะครับ อันนี้ผมก็จริงๆแล้วผมตีนานนะครับตรงเนี้ยแต่ว่าผมตัดวิดีโอมาให้เหลือแค่ สั้นๆนะครับเพราะว่า เวลาพากย์เนี่ยมันจะได้ไม่ยาวนะครับ นี่ครับซัดไปอีกหนึ่งไม้นะครับ นู่นครับตีอยู่ไปไกลๆนู่นครับปลากัดแล้ววัดขึ้นมาครับผม ตัวนี้มีไซส์ครับตึงเลย มันไม่ค่อยเห็นช็อตกัดเท่าไหร่ครับผมก็เลยไม่ได้ซูมเข้าไปดูให้นะ นี่มาแล้วครับผมไซส์งามๆครับ ติดนิดเดียวนะครับ นี่มาแล้วครับปลาช่อนคลองลอกใหม่อีกหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวคีบ gripper แป๊บนึงครับ มันไปกัดอยู่ไกลๆนะครับตรงนู้นเลยตรงมุมนู้นเลยไกลๆเลยครับ น้ำสวยมากครับผมไม้สวย ก็พอกัดปุ๊บก็งัดสวนขึ้นมาเลยนะครับผม วิดีโอก็อาจจะขาดขาดหายแล้วนะครับผม <laughs> ก็นี่ครับไซส์ปลาไซส์ประมาณ3ขีดครับ นี่ ซัดเม่นเข้าไปนะครับสีดำติดมา1ตะขอครับแต่ว่ามันติดตรงเบ้าตาพอดีนะอย่างเงี้ยหลุดยากนะครับล็อกอยู่เลย นี่ขอบหมายคลองลอกใหม่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวหาตีกันต่อครับ
โอเคแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ออกมาจากคลองลอกใหม่แล้วนะครับผม คลองลอกใหม่ได้มา สี่ตัวนะครับ ก็ปล่อยไป1ตัว ก็มีกัดอีกครับผมแต่ว่า ปลามันก็ไม่ได้หนาตัวไงก็เลย ตีอยู่พักใหญ่ๆนะครับก็เลยพอแล้ว แล้วร้อนมากครับตรงนั้นนะโคตรร้อนเลย <laughs> ไม่มีร่มไม้เลยนะ แดดเปรี้ยงเลย แต่ก็ยังมีตัวกัดให้ครับผมก็เก็บมา4นะครับผมปล่อยไป1พอแล้วครับส่วนเหยื่อก็กบยางแรปเตอร์กับเม่นยางแคะครับผม เหยื่อเด็ดเลย ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผม เป็นรอกอาบูกาเซียครับโปรแม็ก4นะครับผม คันก็ V-Bass นะครับผม ฟิลาโน่นะครับผม สาย PE 3นะครับ สายหน้าก็ผมใส่50ปอนด์นะครับผม เหยื่อก็เหมือนเดิมแรปเตอร์กับเม่นยางพระเอก <laughs> ก็วันนี้วัด คันหลุดมือไปทีนะของล็อกใหม่ดีไม่หักอีก <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวหาที่อื่นต่อ <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็ตัดไปที่คลองลอกใหม่แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม